สวัสดีครับพวกเราควายครับมื้อนี้ผมอยู่คอกควายอาดาฮ้อยขวัญคือเก่านะครับมื้อนี้กับวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ2567นะครับ สวัสดีครับห้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาเสียงเจ้าเป็นยังก็บ่เป็นหน้าเจ้าบัดนี้ห้อย
<laughs> มื้อนี้มีผู้ตัวซอยมีผู้ซอยได้มื้อนี้
เจ็บแขนนี่มื้อนี้
เก็บแขนครับจับบ่ได้ครับ
เวียดอีหยัง เวียดอีหยังให้เจ็บแขน
โอ้ยไปดึงสนเข้าควายเขา
โอ้ยบางทีเราเอื่นเอาตัวแรกก่อนเนาะ
ครับตัวแรกครับ
เอาตัวแรก รายละเอียดภายในครับผม
ตัวแรกนี่เป็นเผือกครับเป็นเผือกพ่อพันธุ์
เผือกพ่อพันธุ์
ครับ เพิ่นชื่อว่า เจ้าอิหยังก็คือ เจ้าดวงเพชรครับ
เจ้าดวงเพชร
ครับผม
ซื้อเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
สายเผือก
พ่อเพิ่นนี่เป็นลุงเพชร ครับ
ครับผม
เป็นลูกตัวนี้เป็นลูกซ้ายของลุงเพชร แม่เพิ่นเป็นควายเผือก
เป็นลูกสายของลุงเพชรนะครับ
ครับผม ตอนนี้สูงอยู่ประมาณ160ครับ
160
ครับผม
ครับผม
พันธุกรรมควายใหญ่ครับ
อายุจะปีหรือห้อยซ้ำนี่
อายุ5 ปีครับ
อายุ5 ปี
ครับผม
นี่นะครับ
ครับเอาหน้าเขาให้เพื่อนเบิ้งนะครับ
หน้าเขานะครับ
นี่ครับรูปล่อครับ
ครับผม
นี่ ครับหน้าเขา
หมุนหาอย่างหน่อยนะครับรอเราเขาเปิด
ล่อ เนี่ยครับ บ่บอกกับหู้ครับ
เนี่ย
ครับ แต่ว่ากระบอกแน่ล่ะ
คือพอเลยหน้าตาชัดเจน บอกจังน้อยเนี่ย แต่สิบอกจังน้อยเนี่ยบอกที่
<laughs> ครับเพิ่นสิว่ามันเพิ่นบ่รู้จักนะครับ
โอ้ใหญ่หลีตัวจริง
ครับ
นะครับกล้องเขาซ้ำนี่แหละกล้องโทรศัพท์นะครับแต่ว่าตัวจริงใหญ่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ตัวนี้เอามา
ให้เบิ่ง
เปิดผสมให้พ่อแม่พี่น้องครับ
เอามาเปิดให้ผสม
ครับ
แถวซัมซุงเขาแถวขอนแก่น
ซัมซุงขอนแก่นหรือว่าใกล้เคียงครับ
ใกล้ๆเนาะ ใกล้เคียง
ครับ
นะครับ
ผสมอยู่ที่ท้องละ 2,000 บาทครับ
ทองละ 2,000 บาท
ครับค่ารถ ต่างหาก
เขาตั้งหาก
ครับผม
จนติด
จนเอาให้จนติดครับ
ไอ้จนติดนะครับ
ครับแต่ส่วนมากถ้าแม่พันธุ์บ่มีปัญหากะ บ่เกิน3 เที่ยครับ
เกิน3เทียกอาจจะต้องเกิดอาจจะติดเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอาให้จนท้องครับ 2,000 บาท
เอาจนท้องนะครับ
ครับผม
เอาย่างโซ่ตัวไหมนะครับหันข่างหันยังยังไงนะครับหันข่างเพิ่นมึงยังไงเนาะ
เนี่ยครับ เป็นควายที่กระดูกใหญ่ ลำโตยาวครับ
หมุนหาง
ยางเลยครับยางเลย
ย่างเลยย่างเลยก็ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
เนี่ยครับ เอาตูทันกันครับตูทันละ นี่ครับเอาจัดท่าไล่ขวางให้เพื่อนเบิ้งนะครับ นี่ครับเป็นควายที่ลำโตยาว เนี่ยครับยาว แล้วก็กระดูกใหญ่ครับ
ใหญ่เงานะครับเขาใหญ่
สไตล์พ่อเพื่อนนั่นแหละครับเนี่ย
ใหญ่ยาวเขาใหญ่
ครับ
นะครับเปิดผสมติหรือว่า
มัน เปิดผสมครับยังไม่ทันได้เปิดแบงครับผม
ถ้าพี่น้องมักน้ำยังไง เขาจะเปิดแบงเนาะ
ครับ อันนี้เปิดผสมอยู่ ครับ เอานี่ครับ ก็ให้พี่น้องพิจารณาครับ
เนี่ย
ใกล้เคียงหรือว่า หรือว่ารอบใกล้ๆครับอยู่ในซำสูงหรืออำเภอใกล้เคียงหรือว่าอยู่ไกล
ใกล้เคียง ไกลก็ได้ครับมักเนาะ
ถ้ามาได้ก็ได้คือกันครับผม
ครับ ถ้าบริรถมาเขาก็แก้ไปให้แต่ว่าอาจจะมีค่ารถจังหน่อยเนาะค่าใช้จ่ายจังหน่อย
ครับผม
ครับผม
ถ้าอยากได้พันธุกรรมดีๆครับพันธุกรรมควายยักษ์ ครับผม
เอาตัวต่อไปหน่อยเนาะ
ครับผมตัวต่อไปครับ
ครับผมครับครับผมครับ โอเคครับตัวที่สองนะครับ
ครับตัวที่สองครับ
ครับผมขอรายละเอียดไปนี้ครับผม
ตัวที่สองนี่เป็นลูกชายของช้างอุดรครับ
ลูกชายของช้างอุดร
แม่เพิ่นเป็นสายดาว CP
แม่เป็นดาว CP
ครับ
ครับ
สูง152
ตอนนี้สูง152
แม่เพิ่นเด้ครับ
แม่เพิ่น
ครับตัวเพิ่นนี่สูง148
บ่แม่นเพิ่นมันบ่ ตัวเห็นอยู่นี่มันสูง 148ตัวผู้เลยครับนี่
ครับผม ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับเนาะ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวใส่เบิ้งหุ่นเบิ้งหน้าเบิ้งตา
อายุ จะไปฮอด อายุไหม
ฟันแท้หนึ่งคู่กะมันสุดแขวครับสุดแขวเราก็อยู่ที่ประมาณ31 32 เดือนประมาณนี้ ครับ
นี่นะครับเนาะ นี่หน้าตานะครับ
ครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับเพื่อพันธุกรรมดี
พอพัน ผสมได้ไปครับนี่
ผสมได้แล้วครับ
ลองแล้วเนาะ
ยังบ่ทันลองครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
โอ
ผสม้ได้แล้ว
ลองว่าผสมได้แล้วนะครับผสมได้แล้วนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นะครับ
ครับผม รับประกันของแท้ครับ
ลูกช้างอุดร
ครับผมเอาย่างให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
หน้าตานี่คักเลยคือคัก
ครับ
คือพอกันเนาะ
เบิ่งหุ่นครับ ผมว่าแม่นบัตรประชาชน
ว่ามันสำเนาถูกต้องเนาะ
เนี่ยพอแล้วครับพอแล้วครับขวางให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เอาย่างก้อนก็ได้
ย่างก่อนแล้วก็เอา
ครับ
หาเหลี่ยมมา
เนี่ยครับ คือพอครับ
คือพอครับคือพอเนี่ย
พอแล้วครับหยุดหันแล้วครับ เนี่ยครับ
เอาวางให้เพิ่นจังหน่อยนะครับ
หุ่นเพิ่น ก็น้ำเลี้ยงบ่ทันได้เต็มปานใดครับ
ครับ
หรือเพิ่นสิ ติด เซิงก็บ่จัก
นี่ <laughs>
เนี่ยครับ
นี่นะครับ คือพอครับคือพอเนี่ย
ยืนขาหลังนะครับจักหน่อย นี่ครับหุ่นกระดูกสวดทรงครับ
รูปทรงองค์เอวนี่
หน้าตานี่ครับถือว่า
ครับคือพอครับ
คือครับ ลูกชายช้างอุดรฟันแท้หนึ่งคู่
ลูกสายช้างอุดรนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
มองจริงๆนะใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ข้างหน้าใหญ่ๆนะครับนี่กระดูกใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ กระดูกใหญ่ๆนะครับขา
ครับ
อกใหญ่ๆอย่างสีเนาะอกใหญ่ๆ นะครับ
สำหรับตัวนี้เปิดแบงค์นะครับ
ตัวนี้เปิดแบงค์
ครับ
ครับผมเปิดเวลาไปไหนครับ
เปิดแบงค์อยู่ที่ 89,000 บาท
89,000 บาท
ครับผม
สำหรับตัวนี้นะครับเนาะ
ต่อได้อีกครับ
เจ้าผู้ตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ครับต่อบ่ได้ต่อบ่ได้วางเลย
ตัวผู้ คือเก่าติ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อครับ
คือเก่าบ่
ครับผม
เป็นเลยบ่
ย่างจากรอบนะครับ
เอานี่ครับย่างไป
รับประกันตำนี้ครับรับประกันแข้งขาให้ ขาทกขาถอนหางบ่ดอกครับ
นี่
นี่ครับเขาเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าเขาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์รับผสมก็ได้ครับ
นะครับพี่น้อง ผสมก็ได้
ครับผม
หน้าตารอ
ครับเพราะว่าพันธุกรรมดีๆแม่กะ
เขานี่
นี่ครับเบิ่งหน้าเขาเพิ่น ครับนี่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
นี่
ครับ
เห็นบ่แสง อีกหน่อยบ่ งับอีกหน่อยได้บ่
ครับผม
มันจะเห็นหน้าชัดเจน
เดี๋ยวเพิ่นจัดท่าก่อน นี่ครับผม
ก้มหลังยังน้อยครับ
กลมจักน้อยครับให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
จังน้อยครับ จะได้เห็นชัดเจนอัตลักษณ์นะครับหน้าเพิ่นนี่ นี่หน้าตาเพิ่นนะครับ
เนี่ยครับผม
เอาซูมมือครับซูมมืออย่างน้อยนะ
เนี่ยครับหน้าตาเพิ่น
เนี่ย นะครับ
ครับ เอา
หน้าตาเพิ่นนะครับ
89,000 บาทครับ
89,000 บาท
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
คือเก่า
คือเก่าครับส่ง
เอาตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับ
ครับผม ครับตัวที่3นะครับ
ครับ
ครับ
ชุดที่3
ชุดที่3นะครับ แม่ลูกบ่ห้อย
เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูก
ครับ
นะครับลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
เป็นลูกตัวผู้
เป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูกชายของจันสง่า
ลูกชายของจันสง่า
ครับผม
นะครับนี่ ไส้เพิ่นนะครับ
ครับ
แม่ลูกนะครับ
ลูกชายจันสง่าอายุปีกว่าครับปี5เดือนปี5ปี4เดือนปี5เดือนครับ ถ้าจำบ่ผิด
ครับผมครับ
ความสูงใกล้ สิทอแม่ละ
ใครทอเมียแล้ว
หรือว่าสูงก็แม่บ่แต่ว่ามันซ้ำกันนะครับ
เบิ่งวันซ้ำกันเลยเนาะ
ครับผม
เอารายละเอียดแม่มันก่อนเนาะ
รายละเอียดแม่เพิ่นนี่สูง139
ครับผม แม่สูง139
ครับ แต่กี้เพิ่นว่าสูง141พุ่นล่ะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นท้อง5เดือน
มันทอง มันเลยอาจจะนั่นลงมาเนาะ
ก็บ่แน่ใจครับ
หรืออาจจะโยงมาจังไงบ่
ครับเพราะว่าเพิ่นว่าตอนเพิ่นซื้อมันสูง 141ตอนนี้ท้อง5เดือน
ครับ ทองแล้ว ทองกับเมียครับนี่
หนึ่งนครครับ
ทองกับหนึ่งนคร
เจ้าหนึ่งนคร
ครับ
ครับผม กับลูกชาย
ทองแล้ว 5 เดือน
จันสง่าเป็นตัวผู้
กับลูกชายจันสง่าเป็นตัวผู้นะครับ
ครับ
เปิดยกเปิดแยก
ก็ เปิดแยกครับ
ยก แยกก็ได้ยกก็ได้
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดราคาให้
ครับ
เป็นโตก็ได้
ครับ
ครับผม
พี่น้องอยากได้แยกเนาะ
ครับแม่เพิ่นนี่เป็นควายที่หนาวงเขาหนาเขานี่สวย
ครับผม
ครับวงเขาเพิ่นสิสวยครับ ควาย เป็นเขาเอิ้นอิหยังอะตกคันช้อนใหญ่วะ
นั่นใหญ่ๆเนาะ
เนี่ยครับเนี่ยครับวงเขาสวยเป็นทรงเขาของเพิ่นเองนะครับอาจสิเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเป็นอายุหลายมันบ่แม่น
ผมก้อนสอด นะครับ เป็นทรงเขาเพิ่น
เพราะว่าควายบางตัวเขามันออกหลายนะครับ เนี่ย
เนี่ยซูมมือไข่ก่อน
ครับ
นะครับ
อัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นชัดอยู่เด้ขัดบ่ทันได้เกลี้ยงทีเดียวครับน้ำมันแดง
น้ำมันแดงเนาะมองเพิ่นอยู่เนาะ
ครับผม
มองเพิ่นอยู่มองเก่า
แม่น
เอามาจากคอกจากหลักนะครับ
รับ แม่นครับ
มาจากคอกจากหลักเพิ่นนะครับนี่ชุดนี้นะครับ
รับประกันท้อง
รับประกันท้องพี่น้องครับท้องแล้ว
ครับ รับประกันตำหนิให้
ครับผม
คือเก่าครับ
ครับ
เนี่ยแต่ว่า รับประกันท้องนี่ถ้าเอาไปส่งถึงบ้านถึงซองแนะนำให้ตรวจก่อนเด้อครับ
ไปตรวจเบิ้ง
แม่นครับเฮาตรวจก่อนอย่าให้มันเกินอาทิตย์ครับ บ่แม่นว่าเลี้ยงไป2 เดือน3 เดือนแล้วโทรมาว่า
บ่ท้อง
ควายเจ้าบ่มีลูกครับอันนี้มันก็บ่ถูกครับเพราะว่าเฮาเอาไปเลี้ยงโดนแล้วจากควายมันสิไปลอยหลุดหรือว่าจั่งใดเฮาก็
<laughs> ครับผม
บอกบ่ถูกนะครับ
คืออยู่นี่เขาตรวจให้แล้วตรวจว่างหัน
ตรวจให้แล้วมีคลิปให้เบิ่งครับ
ตรวจเรียบร้อยว่างหันนะครับมีคลิปให้แล้วนะครับถ้าพี่น้องอยากตรวจอีกกลับไปตรวจแต่ว่า
ครับ
จะให้ตรวจอีกก็ได้อยากให้ตรวจอีกเนาะ
ตรวจอีก ครับผม
ไปฮอดปุ๊บตรวจอีกเลย
แม่นครับมันต้องเอาความซื่อใส่กันครับ
นะครับ ครับ ครับผม
เอาย่างให้เพิ่นเบิ่งด้วยครับ
ตัวเขาตรวจให้แล้วแหละนะครับ
ครับผมมีคลิปให้เบิ่งเด้อครับ ควายไปฮอดบ้านกะสิให้โซเฟอร์รถเปิดคลิปให้เบิ่งรถการตรวจท้องครับว่าตรวจอีหลี นี่ครับสิได้เบิ่งทั้งแม่ทั้งลูกครับลูกชายจันทร์สง่า
นี่นะครับ
ครับ นี่ ครับมานี่ขวางให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ให้เป็น
คือนั่นนะครับเนี่ยครับเป็นควายที่ลึก ลึกดี ครับนี่ เป็นควายที่ลึกดี ยาว ยาวแล้วก็ลึกครับที่สำคัญเพิ่นทองแล้ว
ท้องแล้วท้องให้แล้วเรียบร้อย
ครับผมเอาราคา
ราคาครับ
ครับราคาแม่เพิ่นนี่เปิดไว้ที่ 49,000 บาท
49,000 บาท
ครับผม ลูกซ้ายเพิ่น
สภาพ
37,000 บาท
ลูกไซส์ 37,000 บาท
ครับผมเนี่ยแม่ 49,000
แม่ 49,000นะครับหรือยกชุดก็ได้หรือจะแยกก็ได้นะครับ
ครับ ยก ครับยกชุดก็ได้รถหลายๆ
คันยกชุดรถได้หลาย
เพราะว่า ขึ้นรถคันเดียวกัน
ครับ
ครับผม
ไปหมองเดียวเลย
ครับเดี๋ยวจุงแม่เพิ่นไปให้ลูกเพิ่นมาเนี่ยครับบัดนี้
เอาลูกมาโชว์บัดนี้เนาะ
ครับผม จุงไปให้ลูกเพิ่นย่างมาทางหน้าครับ เนี่ยครับที่นี่นะครับพอครับพอ เนี่ยครับนี่
นี่ลูกไซเพิ่น
แข้งขายาว โพนดีหน้าตาล่อครับ
ครับ หน้าตารอ
ครับผม
สิเห็นนั่นบ่ล่ะห้อย สิได้เห็นลูกบ่ล่ะชัดๆบ่ล่ะวิ่งได้
เนี่ยครับ
คือซ้ำนี่ที่ลูก
จุงวนไปก็ได้ครับให้ลูกเพิ่นย่างมา นี่ครับมือนี้ให้เบิ้งซาซานั่นครับเบิ้งครับเพราะว่าลูกเพิ่น มันมีผู้เดียวครับผมจับไม่ได้เจ็บแขนครับ
ไม่มันเป็นตัวอื่นมาจิเจ้า
บ่แม่นครับ <laughs> ดึงควายขึ้นรถเมื่อวานนี่
ที่ไปเห็นตัวอื่นมา ที่
<laughs>
โอ้ยมันเปลี่ยนตัวอื่นมาหรือเปล่า
เนี่ยครับลูกเพิ่นย่างมาแล้วเอาละซื้อนั่นแล้วครับ กล้องซูมให้เบิ่งก็ได้นี่ครับหน้าตาเพิ่น ครับผมนี่ สูงก็สิประมาณแม่นะครับ
นี่
สูงอยู่ประมาณ140
ลูกซ้ายเพิ่นนะครับ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นสูงเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิคือจังสูงกว่าแม่นะครับ
ทรงสีสูงเลยเนาะ
ครับผมนี่ลูกชาย
นี่ลูกซ้ายเพิ่นนะครับ
มีเอกสาร ทุกตัวครับ
แข้งขานะครับแข้งขายาวๆเลยเด้อ
แม่นเพราะว่า จันทร์สง่านี่เกิดจากการผสมจริงเด้
ครับ
ครับ
นี่เอกสารพี่น้องนะครับ
แม่นเพิ่นมาเพิ่นเอาไปฝากผสมเป็นหมื่นเลยครับราคาหลักหมื่นพุ่นเด้
แต่ก่อนเนาะ
ครับผม เนี่ย ผสมจริงครับแต่ว่าในท้องนี่
สมจริงมานะครับ
ในท้องเพิ่นนี่ผสมเทียมเจ้าหนึ่งนคร
ในท้อง
ครับ
นะครับเจ้าหนึ่งนครนะครับ
ครับ เอา
สำนี
สำหรับมื้อนี้ก็ มีซ้ำนี่ครับ
มีสำนีเนาะ
ครับผม
มีสำนีนะครับเนาะ
เดี๋ยวมือลุ้นถ้ากะสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ
ครับ
ช่องคนรักวัวควาย
กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับต่อไปสีลงให้เรื่อยๆพี่น้องครับ
ครับผมมักตัวใดกะโทรมาสอบถามรายละเอียดเบิ่ง
แล้วคลิปนี้ฝากสำนีน้อยเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ